ชีวิตมึงอ่ะมึงเคยอยู่กับผู้ชายดีๆคนหนึ่ง
โอ๊ยจะตายแล้ว
แล้วมึงก็มาเจอผู้ชายแบบเนี้ยฮะมันทำให้ชีวิตมึงตกต่ำลงเหวไปเลยฮะคอนโดก็ซื้อให้เสื้อผงเสื้อผ้าก็ซื้อให้เอาหงอาหารข้าวมึงยังเลี้ยงเขาอีกเหรอฮะ
ความรักอีเจ
โอ๊ย มันไม่ใช่ความรักนั่นแหละอีก้อยมึงต้องลืมหูลืมตามึงพากูไปกูจะไปสั่งสอนอีผู้ของมึง
อย่าเจ๊
กูจะไปตบมัน
ใช่ไป
ไปเอามันออกจากคอนโด
ฉันยอมเขาไม่อย่า
ไป
พามันไปวางน้ำหูเลย
มึงพากูไป
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
น้องคะ หล่อนะคะเนี่ย
วิ่งหนีเลยนะ
วิ่งหนีหาพ่อมึงเหรอ อะไรอ่ะรู้หรือเปล่าเนี่ยสวยๆแบบนี้นะมีเงินเลี้ยงนะจ๊ะ
โอ
เออเฮ้ย้
ย
ว่าแต่อย่างงู้นอย่างนี้เลยนะนี่นางพลอยแกได้ยินข่าวนางก้อยมึงหรือเปล่าเนี่ยมันหายหัวไปจากกลุ่มเพื่อนไปเลยเนี่ย
ฉันไม่ค่อยได้เจอมันเลยว่ะแต่ว่าได้ยินล่าสุดว่านางก็ได้งานดีอยู่นะ
หรอ
อืม
งานอะไรวะ
ได้ยินมาว่าเหมือนจะเป็นผู้จัดการร้านอาหารอะ
อุ้ยก็ดีนะสิผู้จัดการร้านอาหารนี่คือเงินเดือนนี่หลายหมื่นเลยนะเว้ย
อืม ใช
เอ่อแต่แปลกแปลกนะงานการก็ดิบก็ดีนะได้ดิบได้ดีแบบเนี้ยแต่หายหัวลืมเพื่อนลืมฝูงยังใช้ไม่โอนะคะ
โอ้ยแกงานมันคงยุ่งแหละ
หรือว่า งานมันอาจจะไม่ยุ่งหรอกแต่มันเนี่ยอาจจะติดผู้ ฮะ
อีเจ๊มึงอะคิดลบ
โอ้ยฉันเชื่อนะติดผู้จนลืมเพื่อนไงมึงก็เหมือนกันนะอย่าให้กูเห็นนะว่าติดผู้ชงผู้ชายที่ไหนอะ
มึงนี่เยอะ
พี่คะ พี่คะ ขอข้าวกินหน่อย
เนี่ยทีผู้ชายไม่มาเกาะแกะขอทงขอทานเนี่ยมาเกาะแกะจังเลยน้องขาพี่ไม่มีตังค์หรอกนะคะไปขออีพลอยนู่นไป
พี่คะ พี่ พี่คะ
ไอ้ก้อย
อะไร
ก้อย
อีก้อย
เฮ้ย ไอ้พลอยไอ้เจส
เฮ้ยอะไรเนี่ยแก
โอ๊ย
มานั่งก่อนมานั่งก่อน
ไอ้พลอยไอ้เจสหิวหิวข้าวอ่ะโอ๊ย
นี่ แกมาทำอะไรเนี่ยฮะ
ฉันไม่มีตังค์อ่ะ
ฮะ
หิวข้าวไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
ไม่มีตังค์เดี๋ยวนะนางพลอยเนี่ยเล่าให้ฉันฟังบอกว่าแกเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านอาหารไม่ใช่หรอได้เงินเป็นหลายๆหมื่นน่ะ
เออ ใช
เอาไป่ใช้อะไรหมดอ่ะ
ฉันเอาไปเปย์ผู้
นั่นไง มึงไปเปย์ผู้ไงเห็นไหมอีพลอยเห็นไหมไว้ใจไม่ได้หรอกได้ผู้จนลืมเพื่อนไง
ฉันรักเขา ฉันรักเขามาก ฉันให้เขาหมดเลย เสื้อผ้า อาหาร ที่ล่าสุดนะ ฉันเพิ่งซื้อคอนโดให้เขาไป
ซื้อคอนโด โอ้ยอีง่าว
ไอ้ก้อยแกคิดอะไรของแกอยู่วะเนี่ย
เออ
โอ้มันคือความรักไง
ความรักอะไร
แต่ว่าที่ต้องหมดบ่อยที่สุดเลยนะในช่วงนี้เขาติดกัญชา
ติดกัญชา
ฉันก็เลยต้องซื้อกัญชาให้เขาอะ
อุ้ย อีก้อยมันไม่ได้แล้วนะ
มันร้ายแรงมากเลยนะเพื่อน
เออชีวิตมึงอ่ะมึงเคยอยู่กับผู้ชายดีๆคนหนึ่ง
โอ๊ยจะตายแล้ว
แล้วมึงก็มาเจอผู้ชายแบบเนี้ยฮะมันทำให้ชีวิตมึงตกต่ำลงเหวไปเลยฮะคอนโดก็ซื้อให้เสื้อผงเสื้อผ้าก็ซื้อให้เอาหงอาหารข้าวมึงยังเลี้ยงเขาอีกเหรอฮะ
ความรักอีเจ
โอ๊ย มันไม่ใช่ความรักนั่นแหละอีก้อยมึงต้องลืมหูลืมตามึงพากูไปกูจะไปสั่งสอนอีผู้ของมึง
อย่าเจ๊
กูจะไปตบมัน
ใช่ไป
ไป
ฉันยอมเขา
เอามันออกจากคอนโด
อย่า
ไป
อย่า
มึงพากูไป
น้ำผูเลย
ไปเลยไป
อย่าเจ๊อย่า
เฮ้ยผู้ที่แกบอกคือผู้เนี่ยเหรอ
ใช่
โอ๊ยกูก็นึกว่าผู้ที่หมายถึงผู้ชายที่ไหนได้แมวตัวผู้แมวตัวผู้
และที่บอกว่าเอาเงินไปซื้อคอนโดคอนโดแมวกูก็นึกว่าคอนโดเป็นตึก
เออ
นี่ไงคอนโดแมวหลายบาทมากเลยนะ
โอ๊ย นี่แล้วที่บอกว่าผู้เนี่ยติดกัญชากูก็นึกว่าผู้ชายขี้ยาซะอีก
กัญชาแมวจะเพื่อน
โห
โอ้ มานี่เร็ว
ไอ้ก้อยเงินเดือนแกทั้งหมดเนี่ยแกก็ไปลงกับน้องหมดเลยเหรอวะ
ก็ฉันรักเขาอะมันคือความรักเข้าใจไหม
นี่ รักก็กูเข้าใจนะ แต่มึงดูสิ คอนโดนี่อย่างหรูมึงดูที่นอนดิอะไรเนี่ยแกก็ขอทาน
อ้าวนี่แหละคือความรักมันคือการให้
นี่นางก้อย
อะไร
ฉันว่านะขืนแกเป็นอย่างนี้ต่อไปนะแกได้อดอยากแน่ เดี๋ยวฉันจะเอาแมวเนี่ยไปปล่อยวัด
อย่า
เอามานี่เลย เอามานี่เลย
ฉันอดได้ฉันอดได้
เอามาเอามานี่เอามา
ฉันอดได้ทุกอย่างเพื่อแม่ อย่าทำน้อง
นี่นี่ไง
อย่าทำน้อง
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า